ขึ้นกลางขาสะบัดหัวไปทางซ้าย แล้วก็ twerk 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 เออ
พอเดา
เดาได้เลยเหรอ
อ๋อต้องเดาแฟนพันธุ์แท้
ช่วยเห็นใจเฮหน่อยเฮช่วยเห็นใจเฮเฮ้
ทีมงานไอลิสมันง่ายไหม
สวัสดีครับ
ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับพวกเรา
อิน
คุกกี้
สวัสดีครับกีตาร์อินไซต์
สวัสดีครับ เป็นต่อ คุกกี้ครับ
สวัสดีครับ ผมแฟรงค์นะครับ สวัสดีครับสมุยครับ Inside คุกกี้เย้โย่
เย้ แอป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 หรือเปล่า
วันนี้นะคะก็คือดาวเต้นมอต้นนั่นเอง
เย้
นี่ว่าชีต้าได้แน่เพราะว่าตามาขนาดนี้แล้ว ต้องเป็นดาว
เป็นดาวมอต้นจริง
ดาว มอต้นที่แท้จริง
เอ อาร์ ผมนะครับ ไม่ใช่ผมแต่ง
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาหาดาวจากตัวท็อปของรายการ Last Icon กันเพราะเชื่อว่าน้องๆเนี่ยเรื่องการเต้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ธรรมดาอยู่แล้วเนาะเพลงของเราในครั้งนี้นะคะเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นสองรอบรอบแรกก็คือจะเป็นโจทย์ของเพลงไทย แล้วก็อีก อี พี หนึ่งจะเป็นโจทย์ของเพลงสากล
โอ้สากลด้วย
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่นเพลงไทยกันก่อนขอถามเกี่ยวกับแบบเพลงป๊อปไทยเพลงแดนซ์ไทยของแต่ละคนหน่อย
เรามันรันวงการอยู่แล้วไหนเชิญพูด
แน่นอนยิ่งกว่า
แสนแตกทุกคนแสนแตก
ลงมาหนึ่งปีแล้วทุกคนแสนแตกไปดูกันได้ใน YouTube อ่า T-Pop เหรอ โฟร์อีฟไง
พิกซี่อะไรอย่างงี้อ่า
เลสปินนะเลส
เลสปินพิกซี่อะไรอย่างงี้
เพทเซล
สมุยตั้งแต่โฟร์อีฟทุกคน
เขาเปลี่ยนกันไปสิบวงแล้วเนี่ย
ก่อนที่เราจะเล่นกันเดี๋ยวเรามาโอนน้อยออกแบ่งตำแหน่ง
ได้ครับ
กันดีกว่าใครที่ออกก่อนจะได้มาเป็นคนใบ้ลำดับที่หนึ่งใครที่ออกคนต่อมาเป็นลำดับที่สองแล้วก็เป่ายิงฉุบใครชนะลำดับที่สามใครแพ้ลำดับที่สี่
โอเค
โอเคมา
หมายถึงเป็นคนที่นั่งทายตรงนี้
อ่านั่งทาย
ลาหน่อยออก
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย
ไปเลยกันเลย
จะบอกว่าเกมนี้เหมือนเล่นง่ายๆเหมือนนอนอยู่ที่เตียง
เดี๋ยวคุณก็รู้เพลงนี้อย่างยาก เปิดมาเพลงแรกก็ยากเลยท่าแรก ขอดูกันหูเอาสองมือประกบกันแล้วลูบหัวขึ้นมาแบบเซ็กซี่เงยหน้าแบบวุบขึ้นไป เออลูบใช่ใช่ใช่ลูบแต่และและกางขาสองข้างพร้อมกันครับผมขึ้นกางขา สะบัดหัวไปทางซ้าย เออ มันใส่
แล้วหรอจับเวลา
มัน
ไม่คิดไม่ออกแต่ท่ามันคุ้นมาก
ยังไม่รู้เลย
รอก่อนรอก่อนพอแปดปุ๊บใช่เอาหัวลูบเอ้ยเราเราไม่สามารถทำมือได้ถูกไหมฮะโอเคแล้วจับขอบกางเกงจับเอวแล้วบิดไปทางซ้ายเออเอาหัวไปทางซ้ายไปขวาสองรอบ
โคตรคุ้นอ่ะเฮ้ย
ไปทางซ้ายไปทางขวาแล้วก็ไปทางขวา
เพลงนี้ไม่มีท่าแบบประจำอะไรที่มัน
เฮ้ยเพลงไทยนี่หว่า
เอา
T-Pop
รู้ละ
แล้วก็ตอบเลย
รู้เหรอ
ไม่ออกหนึ่งต่อต่อกันขอ
อ่ะทวนทวนใหม่ทวนใหม่
เธออยากดูพวกฉันเต้นนานๆหรือเปล่า
เออเออโชว์โชว์เลย
เออทวนทวนปะขวาซ้ายขวาลูบหมุนเออปื๊ดปื๊ดอ่ะแล้วก็
ให้ตอบแล้วให้ตอบเลย
ใช่นี่
อ๋อไอ้บ้า
ไปไปให้เขาทำไม
ไปเขาอ่ะ
ไทย
เพลง
เต้นอยู่บน shelter
เอาไม่รู้ชื่อเพลงอ่ะเราชื่อเพลง
หนึ่งนะ
หมดเวลายังครับหมดเวลายังครับ
ห้า สี่ สามสองคำตอบสุดท้ายคือ
เลือกมาสักเพลงเถอะนะที่รู้จัก
มันรู้มันมันก็เต้น
ต้องเฉลยไหม
ขอเดาขอเดาเดาได้เลยเหรอ
อ๋อต้องเดา
แฟนพันทองคือแฟนพันทอง
เหงาจนตาลายความรักไม่ตกถึงใจนานละเพ้อจนใจสั่นโดนเหยื่อไอเทฟูฟูก็ฟอ
ช่วยเห็นใจเฮหน่อยเฮช่วยเห็นใจเฮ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  อันนี้นะฮะพวกคุณต้องหันขวา เก้าสิบ องศาเลยหันขวากระโดดย่ำปึ้งแล้วสะบัดแขนขวาขึ้นไปข้างเดียวเล่าลงมาแล้วก็ twerk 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 รู้เลยดิเนี่ยรู้เลยแน่เลยแล้วไขว้มือเป็นผีเสื้อที่อกอะแล้วหันซ้ายมาแล้วก็ twerk ก็ twerk ต่อ
คือมืออย่างนี้
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นแค่บอกแล้วเจ้าพ่อ T-Pop
โฟอีฟเหรอ
เฮ้ยเอาน้ำมันใส่ก็ตอบ
แฟนพันธุ์แท้หรือเปล่า
มันโฟอีฟแน่
มันมันใครๆฉันก็ไม่กล้าเดา
ผมไม่ต้องใบ้แล้วครับท่านผู้ชมแกะมาเรียบร้อยแล้ว
โฟอีฟแน่ๆ
เหลือแค่คนเหลือแค่เหลือแค่คนไทยแล้วตอนนี้เต้นกันยาวแล้วนะสองคนนี้
เนี่ยเพลงที่ปล่อยวันนี้ล่าสุด
ท่อนฮุกร้องไงท่อนฮุกร้องไง
ผิดชื่อแน่เลยบูตี้บูมบูตี้บอม
ตรงสักที
ชัดๆคำตอบสุดท้ายคือ
เออ
Yeah, my booty bomb bomb, I'ma shake it bomb bomb. When I bring it back back, got that candy yum yum. Yeah, my booty bomb.
เริ่มเลยเอามือขวาทำเป็นนิ้วชี้ชี้ออกแล้วมือซ้ายก็ชี้ออกเหมือนกันไม่ได้รู้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่แต่ว่ามือขวาก่อนแล้วค่อยซ้ายตาม
ขวาก่อนแล้วค่อยซ้ายตาม
หมุนหมุนหมุนเหมือนแว็กไม่รับไม่แว็กอ่ะเออเหมือนแว็กอะไรตัวลงลงไปเลยตัวทั้งตัวลงเด็ด ของพิกซี่ฮะ ได้ตอบแบบพิรุธมาก ไม่เนี่ยพยายามไม่เอาท่อนฮุกเว้ยเพราะถ้าเปิดท่อนฮุกมันรู้แน่
Cool, don't have to do. อย่าให้ดอกไม้ดิฉันนักเด็ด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 
มาเตะแล้วก็เตะแล้วก็ออกเตะแล้วก็ออก เออถ้าพี่เป็นต่อ เตะ connect ไปซ้ายขวาซ้ายขวาชูมือขึ้นมาสองมือแล้วกำมือไว้สองมือเลยสองมือกำไว้ข้างๆตัวข้างๆไหล่แล้วก็ทำแบ๊วๆหน่อยแบ๊วๆแบ๊วๆอ่าแล้วก็เตะเตะกวักมือเรียกกวักมือเรียกด้วยกวัก หยุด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 แล้วก็กวักมือสองทีเอามือสองมือมาประกบกันเออเอออย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วแยกให้มีระยะห่างหน่อย
คำถามอันนี้ท่อนไหนอ่ะ
แล้วทีนี้ก็ครับ แล้วก็ push ออก push เหมือนปั้นอ่ะเหมือนปั้นปั้น
ฟอร์จูนคุกกี้เหรอ
ไอเราก็จริงจังเลย
เหมือนปานว่าสั้น
บ้านว่าบ้าน ก็เลยคิดใจ หรือว่ามูเตลูนะลูก บี เอ็น เค สี่สิบแปด ครับผม
ชื่อเพลงว่า
คุกกี้เสียงทาย
เออ สามคะแนน
อ่ะเริ่มชีต้ามาจะมาให้ชีต้าหน่อยแล้ว
ตับไปเลยเพราะว่าเพลงง่ายมากดูอะทีเดียวก็คือรู้เลย
หลับตาผมยังทายได้เลย
งั้นหลับตา
ตอนเล่นเอามือขึ้นมาสองมือวางไว้ประมาณเอวข้างหน้าสะบัดไปทางซ้ายสะบัดไปทางขวา
น่ารักน่ารักจังวะ
ตลกอ่ะทำให้มันเป็นตัวยู เออเออเป็น feel นั้นเป็น feel นั้น
สองคนนี้มึงงัดกันก่อนนะ ทำคนละคนคนละเพลงเลย
แบมือแบมือแบมือเออเออเอามือวางขึ้นมาแล้วก็สะบัดซ้ายขวาเป็นตัวยูสองครั้ง <laughs> แกล้งเหรอ แล้วก็ยกขาขวาขึ้นพร้อมกับมือวาดขึ้นมาเป็นหัวใจบนหัวหัวใจใหญ่
ให้บอกว่า
แล้วก็ใส่ตูดด้วย เออทุกอย่าง
ผมตกข่าวอะไรไปหรือเปล่าโต๊ะมันเป็นยังไงอาราบิกแถวโลตัสหรือเปล่า
เออ ทำมือตรงๆเอาเอาลงข้างล่างแล้วก็กำมือเขย่าไหล่ไม่ใช่แน่ยกยกไหล่ขวายกไหล่ซ้าย
เป็นตัวไม่
หมุนตัวหมุนแล้วก็ยกแขน
สักอย่าง
ก็มืออีกข้างหนึ่ง ทำเป็น wave บนมือข้างนี้ wave จากหัวศอก
เฮ้ย
ระวัง
อันเนี้ยรู้เลยแล้วก็แบบอะไรอย่างนี้แล้วมีอะไรอย่างนี้ภาวะโลก love ของ Seven Days จริงๆมันควรจะรู้ตั้งแต่
อันนี้แล้วมันไม่ควรมา get อันนี้
มันเก่ามากมันบ่งบอกถึงอายุผม เก่ามาก เก่ามาก
ท่อนแรกรู้เลยพูดแค่นี้ให้เวลาแบบสองนาที
อ่ะเริ่ม
ก็คือ ไม่ต้องดูเลยเนี่ยไม่ต้องดูเลยเอามือสองข้างขึ้นมาระดับหน้าอกแล้วก็เขย่าเขย่า
เขย่าหรือว่าเด้งหรือว่าอะไร
เขย่าพร้อมกัน
เขย่าพร้อมกันด้วย
แต่ว่าไม่ต้องเขย่าแรงล่างบนบนล่างบนล่างอ่ะ เออเออเหมือนสมุยที่สมุยทำ รู้อย่าง
รู้ยังก็คงมีอยู่เพลงเดียวขอถ้าต่อไปนิดนึงได้ไหมอยากให้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์อยากได้
อยากดูเต้นหรือเปล่า
ถ้าคุณพร้อมแล้วก็จัดมาเป็น routine เลยนะให้ต่อแกะแป๊บนึงอยากให้ชัวร์ว่ามันใช่อย่างที่เราคิดไหม
ตัวมันเพลงนี้ผมรู้แค่
นี่ก็รู้แค่ท่านั้นท่าเดียวเหมือนกัน ก็เลยว่าถ้าเอาท่าอื่นอ่ะก็ขอหาก่อน
อันนี้หรือเปล่า
นะให้ตอบดูดิ
อ่าอ่า
ก็ตอบเลยสิครับ
อะไรครับ
เน้นอก
มันแน่นอก
ต้องยกออก
ต้องยกออก ไม่ไม่ใช่แน่นอก
นี่ไงแน่นอกไง
ไม่ใช่แน่นอก
เดี๋ยวขอตอบขอตอบใหม่ขอแก้ตัวขอตอบเลยอะรักต้องเปิดมา ใบเตยอาสยาม
มันเป็นของใคร
อ่ะขอโอกาสให้ฉันพิสูจน์ฉันจะทำให้ดีที่สุดของทรี ทู วัน featuring กับใบเตยอาสยามเพลงรักต้องเปิด
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก
แล้ว สองคะแนน
โอ้เพลงเนี้ยถ้าเป็นต่อไม่รู้ก็คือ
เขารู้ทุกเพลงแหละเอาเลย
อย่างนี้ตอบมาฟังเพลงเยอะนะ
โอ้ยขอตอบเลย
มือซ้ายชี้ข้างบน งอข้อศอกเข้ามาหน่อยชี้แบบแบลๆแบบ feel TikTok อ่า feel นั้นอ่าชี้อีกรอบหนึ่งระดับต่ำลงมาอีกสักหนึ่งครั้ง
นี่ นี่อ่า นี่นี่
อ่าถูกต้องครับเอาขาซ้ายถอยหลังลงมาเป็นหนึ่งสองใช่ครับคุณสมุนรู้หรือยังครับเป็นต่อยังเหรอครับ
ในหัวก็คือยังเงาจนตาลายมาเลย
เอามือซ้ายวาดไปรูปหัวใจขึ้นข้างบนหน่อยเอออ่ะเล็กๆเล็กๆพร้อมกับเอาขาขวาเก็บเข้ามาด้วยแล้วคุณก็เอามือสองมือวางไว้ที่หน้าอกแล้วทำหมุนๆสองรอบที่หน้าอกคือแบบนงๆอ่ะสองรอบสองรอบหนึ่งสองวาดหัวใจสามอ่ะแล้วก็ทำที่หน้าอกสองรอบสามรอบอ่ะฮะเอามือสองข้างวาดเป็นรูปหัวใจเล็กๆได้ไหมครับไปต่อ
ตอบเลย
ครับ
การมา
อะไรเหรอฮะ
วัดประหลาโฟอีฟ แล้วทำไมท่ามันคุ้นๆแบบว่าแต่ว่าตอนนี้ในหัวก็คือกระเซ่แน่
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more.
กางแขนขึ้นครับอย่างเลขสิบห้าอ่าฮะฝั่งหนึ่งฮะ
อ่า
อ่า
อ่าอะไรอยู่สมมติ
อ่า ทีมงาน playlist มันง่ายไปไหม การรู้เลย
เออ
หนึ่งสองสามไอไลอยู่ซ้ำมาเอา
เออ ทำไมเต้นไม่เหมือนกัน
I like you summer You make me feel so nice in the summer เวลาที่ฉันมี
ไปตอบได้ไปสองคะแนน
และโฉมหน้าของผู้ที่ผ่านเข้ารอบทั้งสามท่านมีดังนี้ค่ะ เราจะมาหาผู้ชนะเลิศโดยการให้สมุยเนี่ยทั้งใบ้และทั้งทายทั้งเต้นทำทุกอย่างและใครตอบเร็วที่สุดเราแย่งกันตอบชนะไป
โอเค ชนะเลย
ได้
เลยรับไปเลยหนึ่งล้านคะแนน
extra point ล้านคะแนนเหรอ
อ่ะโอเคนะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
เอามือชูขึ้นมาสองมือครับผม แล้วก็ทำเป็นสองนิ้ว ชี้ที่ตา
ไม่ได้ชอบคนตรงหน้า
ไม่ใช่
สายตาหลอกกันไม่ได้
ไม่ ตรงเนี้ยไม่มีใครดาว TikTok แล้วพี่ต่อ
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
ตอบผู้ชนะ
รอบเพลงไทยเป็นต่อก็ชนะไปแต่ว่าเรายังมีรอบเพลงสากลอีก
ดาวเต้นมอต้น
มอต้นประเทศไทย
จริงๆเป็นตั้งแต่ประถมเลยเพราะว่า
เป็นดาวเต้น
ต่อไปจะเป็นดาวเต้น high school
อ่า
โอเคครับผมไปรอติดตามนะครับทุกคนว่าดาวเต้น high school อี พี หน้าเป็นใครนะฮะบอกเลยว่า อี พี นี้ยกให้เป็นต่อไปก่อนนะฮะเพราะว่าก็เป็น
แค่มอต้น
แค่มอต้นต่อไปมันเป็นเบอร์ใหญ่นะทุกคน
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
เลเวลไปรอดูกันเลย
ไปรอดูเลยบ๊ายบาย
You make me feel so nice in the summer มันมีความหมายเพราะมีเธอ